โหย เยลลี่ซอสเปรี้ยว pukkipukki ข้าวหลามอร่อย อุ๊ย บลูฮาวายหอมมาก ว้าว อร่อย เยอะมาก โอ้โหย โอ้ รสลิ้นจี่ หอมมาก เยิ้มสะใจมาก โอ้โห หนังเงือก มันหอมหวานเปรี้ยว อร่อยมาก ดี